ไปตำรวจคุกเคสหมดแล้ว
มีอะไรคุยกันมี
จับผู้ยัดนะจับผู้ยัดจับผู้ยัดไม่ยัดเยอะไม่ยัดเยอะจับผู้ยัดเลยจับผู้กันยัดเลยคุยกันมีอะไรคุยกันเว้ย
อย่างเนื้อชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยนะ
ฮาคีให้เปิดฮาคี
ไหวไหวไหวจับจับผู้กันยัดเลยจับผู้ยัดเลย
รอรอก่อนนะรอก่อนนะรอตำรวจ
เดี๋ยวไปโรงพยาบาลก็ได้เดี๋ยวไปเอาโรงพยาบาลต่อก็ได้เอาไว้ชนะก่อน
อะไรจับผู้ยัด
เอาไว้ชนะก่อน
มีอะไรคุยกันมีอะไรคุยกัน
เราอยู่
เพราะไงมันต้องไปรีของนะมันต้องไปรีของเราไหว
สองว่ะแล้วอย่าชนดิ
ไอ้เหี้ยอยากเสนอไม่ให้ตำรวจเข้าได้บอกว่า
รอบนอกหน่อยรอบนอกหน่อย
สี่บาท
ไปทางไปทางอะไรที่ทางที่มันขี่มา
เติมหน้าคุกมาเติมหน้าคุกมาเล่นกับมันได้มาเล่นกับมันได้
ไหวไหวนะไหวนะเล่นไปเลยเล่นไปเลย
ไหวไหว
ไหวไหว
ไหวมันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะ
ไปเอามาจากโรงพยาบาลเล่นมาจากโรงพยาบาล
กันยัดช่วยยัดมายัดหน่อยยัดตรงนี้หน่อยยัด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 
พูดนะนะกูตำรวจจับนะ
กูชอบว่าเวลาใครพูดอะไรแบบเนี้ยมันหิวใจดีว่ะกูชอบ
ไหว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 
สุดยอด
เล่นมีเลยเล่นมีเลยเล่นมีเลยไหว
อยู่ผมในคุกเป็นสิบเลย
เออปล่อยมันไป
ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลไป
คืน
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
เพื่อนเอ๋อวะเพื่อนเอ๋อใช่ไหม
ไม่เป็นไรเราได้เยอะพี่ตีชิวมันได้เคสเดียวปล่อยมันเลย
แยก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 
ชิวชิว
ใครใครมีรถสี่แหกแหกเพื่อนด้วย
ด้วยด้วยอย่าปล่อยเพื่อนนอนด้วยเล่นกันแบบเล่นรักกันด้วย
มาตรงนี้หน่อยมายัดตรงนี้
ร้านพี่ตี
เล่นมีเลยเล่นมีเลยไฟคืนแล้วเล่นมีเลยเล่นมีเลย
ไปลงไปลงทาง
ไหวเปล่าไหวเปล่าเบบีไหวเปล่า
มันหนีแล้วมันหนี
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ได้สัตว์มันหนีมันหนีมันหนีหมดเลยหมดนี่มันหนีมันหนีเฮ้ยมันหนีแล้วมันเริ่มหนีแล้วมันเริ่มหนี
เล่นไม่ได้หมดหน้าคุกเล่นไม่ได้หมดเลย
เจอยาก
เฮ้ยมันเริ่มหนีแล้วมันเริ่มหนีแล้ว
เฮ้ยกูผ่านไปดิกูผ่านไปดิ
มีที่กดไหมครับลุง
ไม่
ไม่มีพี่ขึ้นมาก่อนพี่ขึ้นมาก่อนผมมีผมมีพี่ขึ้นมาก่อนมาคันนี้
มึงนั่งดูตาปิ๊บปิ๊บเลยเหรอ
ขึ้นมาพี่เดี๋ยวเราจับ
ไอ้บีมาเจอไพ่เป็นแก๊งที่ไก่สุดเลยมั้งไอ้เหี้ยไม่ใช่เป็นแก๊งที่ไก่สุดเลย
เก็บอาวุธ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 เลยเก็บอาวุธเลย
ไม่ไหวเนี่ยมันไม่ไหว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 ตาย
พี่ถ้าไม่เป็นชุด
เฮ้ยมันจะไปชุบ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 มันไปชุบเฮ้ยมันจะชุบมันจะชุบมันจะชุบ
นี่มีรถไหมมีรถไหมเอาไป
เฮ้ยรถกูไอ้เหี้ยทิ้งรถไว้ไหนวะเฮ้ยผมทิ้งรถไปไหนวะทุกคนอยู่ไหนวะ
เรืออย่างเดียวเรืออย่างเดียวแกงขี้เรือ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วสวยสวยสวยใครโดน
แกงขี้เรือ
ได้จะดิ รอรอรอมันกลับโรงพยาบาลรอมันกลับโรงพยาบาล
เออ
รอมันกลับโรงพยาบาลรอมันกลับโรงพยาบาล
ป้อมยาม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 
ยามป้อมยามตัวหนึ่งป้อมยามตัวหนึ่ง
ยาม
เราไปของเรา
ตัวตรงไหนมามาแล้วมาแล้วมา
โอเค
ยูกิยูกิเดี๋ยวรอลุกนะพี่ยูกิเดี๋ยวรอลุกเดี๋ยวรอ
มันอยู่ทะเลทราย
พี่ยูกิหลบพี่ยูกิหลบ
เฮ้ยไม่แน่
เฮ้ยมึงฟังมึงฟังมึงฟังมึงกดดันหมอให้หมอมาเอากลับโรงพยาบาลดิเฮ้ยมึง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 หมอให้หมอกลับโรงพยาบาล
หมวกขาวเพื่อนใครอ่ะ
เจอมึงแล้วเนี่ย
ยังไม่ตายนะยังไม่ตายนะป้อมยามยังไม่ตายนะ
เติม
ใคร
ปลดใครปลดมือได้มั่งมามาทะเลทรายหน่อย
ไปพี่ไฟน้อง
มีพวกมันด้วยเนี่ย
ให้หมอกลับโรงพยาบาลก่อนครับหมอให้หมอกลับโรงพยาบาลก่อน
มันมีพวกมัน
ช่วยตาหน่อยทะเลทรายช่วยตาหน่อย
เสร็จแล้วรีบขึ้นรถไปไป
น้ำหนักให้เนี่ยลำโบขาวเนี่ยเอาดิลำโบขาวลำโบขาวเนี่ยข้างในเนี่ยลำโบขาว
รีเซ็ตเอาคุกใหญ่มาโรงพยาบาลนะ
อย่าลืมโรงพยาบาลนะ
ไปไปไปออกไปโรงพยาบาลเลยไปออกไปโรงพยาบาลเลย
กำลังเอากลับนะหมอกำลังเอากลับ
ปล่อยมันก็ได้มาติดปล่อยมันขึ้นรถก่อนปล่อยมันขึ้นรถก่อน ปล่อยมันขึ้นรถ
เอาดิมึงล้อมดิมึงล้อมดิ
ไล่ดีหน้าคุกอ่ะ
ปืนก่อนกระสุนปืนก่อนเล่นปืนก่อน
มาหน้าคุกนะมาหน้าคุกนะมาหน้าคุกนะหน้าคุกนะ
มาวงแดง
ล่าเลยไปล่าเลยหน้าหน้าคุกด่วนเลยหน้าคุกด่วนเลย
ไม่ใช่เพื่อนเราแต่เป็นบ้านเลยตา เออเราเยอะ
ไม่เยอะเราเยอะ
เราเยอะเล่นได้เล่นได้
ไม่เลยไหว
ตำรวจก็อยู่
ไม่แยกแล้วไม่แยกแล้วไม่แยกแล้ว
ไหนนะ
เป็นหน้าคุก
ขึ้นไปช่วยบนเนินทางคุกหน่อยดิพี่สะพานคุก
เฮ้ยต้องเอาหน้าคุก
มาช่วยหน่อยดิพี่
ขอหน้าคุกหน่อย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 
ไปหน้าคุกไปหน้าคุกตอนเนี้ย
ได้หมดครับไปได้หมดไปรีบไปใครไม่ถึงมา
ตีหน้าคุกแล้วไปดักดักโรงพยาบาลเหมือนเดิม
หน้าคุกด่วนหน้าคุกด่วนด่วนเลยมาเติมเป็นบ้านค่ายบันไดเลยมาเติมเลย
ลงมาลงมาหน่อย
เติมเลยมาเติมเลยเราเยอะกว่าเยอะ
ไปหมดเลยนะ
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเยอะจัดมาเติมหน่อยชุบเพื่อน
ไม่ไม่ไม่กูโดนตำรวจไล่
อยู่ในเมืองนะพี่ไอ้รถไฟฟ้ามันอยู่โคเคนนะ
พี่พี่เปิดประตูให้หนูก่อนให้หนูลง
มาเติมหน่อยมาเติมหน่อยมันไม่เยอะขนาดนั้นเราเยอะกว่าเยอะมาเติมหน่อย
ไปเลยหมด
เติมเรื่อยๆเราไปลองนะเราไปลองนะเว้ย
ใครมีฮาคีฮิวอ่ะเปิดให้เพื่อนเลยฮิวกับ
มาเติมมาเออเปิดฮาคีไอ้หน่อย
ความคมมันคนละชั้นไอ้หนู
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ความคมมันคนละชั้น
สแลกข้างนอกหน่อยจัดสแลกข้างนอกหน่อย
ไอพี่พี่มายิงให้หน่อยดิเลนริปเปอร์
ดาวโดนซ้ำอยู่ตรงกลางไฟ
เฮ้ยไปเล่นตรงกลางเราเล่นเล่นตรงกลาง
พี่เลนเปอร์พี่เลียพี่เลียปืนบนรถเยอะ
หน่อยมาเติมหน่อยมันเริ่มมาแล้ว
เปลี่ยนมีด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 เลย
มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมา
เออเจ๊หน่อยเลียอีกเลียอีกเลียแล้วเลีย
มารวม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 
ไปคุยเฮ้ยมาเล่นเสียงกูหน่อยมาเล่นช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อน
มันเยอะจัดเลย
ยิงเลยใครมีปืนยิงเลยไม่มีอาการไอ้ใครมีปืนยิงกดให้เพื่อนยิงกดให้เพื่อน
ช่วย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 
กดให้เพื่อนยิงกดให้เพื่อน
เราพวกเราเลยเพื่อนกับคุกตายกับคุกหลายคนอยู่นะเพื่อนเราอ่ะ
แท็กดำแท็กดำลุงแท็กดำหน้าโกดัง
เฮ้ยเอาปืนมาดิเอาปืนมาดิปืนอยู่ไหนวะ
แท็กดำลุงหน้าหน้าลงรถอ่ะแท็กดำหน้าลงรถ
เอาดิเอาดิเอาดิ
นั่งสองนั่งสองลุงนั่งสองออกหลังออกหลัง
ชุบอยู่กูชุบอยู่
กูล่วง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 
มองกว้างมองกว้างชุบเพื่อน
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นปืน
กว้างมองกว้าง
ลุงไล่เทสแท็กหน่อยลุงเทส
เออกูล้มไอ้สัตว์
มองกว้างนะมองกว้างนะอย่าผมเล่นนะมองกว้าง
ชูเพื่อนชูเพื่อนชู
ไอ้มึงมากลางไฟดิกลางไฟอ่ะ
เฮ้ยมันมันรีมันรีมันรีตรงตัวเปิด
ไปช่วยยิงข้างคุกหน่อย
เปิดฟรีมันรีมันรีเยอะมันรีเยอะมันรีเยอะ
สวยจัดสวยจัดโง่จัด
ไหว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 แล้วไหวแล้วคืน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 แล้วเราคืนแล้ว
ไหวแล้วเยี่ยมันมาแจกเนี่ยเว้ยคนนั้นอย่างโง่เลยรู้น่ะ
พี่พี่เราติดคุกกันเรื่องเลย
ไอ้เหี้ยสิบกว่าคนเลยเนี่ย
กำลังไปช่วยแหกซี่
ขึ้นมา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 
ตาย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 เอาแม่เอาแม่ตายอย่าเอาตัวมันตกกับลงมาเอามันกลับลงมา
น้ำมันจะหมดอ่ะโดนตลอดไล่
เอาเอา
มาดิเอามาดิเอามาเรื่อยเอามาเรื่อย
ลงลงลง
อีโวอีโวมาแล้ว ล่วงล่วงปืนล่วงปืนล่วง
สวยสวยสวยเอาดิเอาดิเอาดิ
วิ่ง
ผมไม่
วางไปปิด
ตีที่อะไรเหี้ยแก๊ก
เล่นกันดีเล่นกันดีดีเนี่ยคุกอะ
ตีที่อะไรใช่ไหม ติดลืมเลยเราอ่ะยี่สิบได้
มันอยู่หน้าคุกเยอะใช่ป่ะพี่
อะไรใครพี่มึง
ใครอุ้มเมืองบนไหมครับ
เสียงแผ่วจังอะ
ใครว่างเถอะไหม
เมืองบนมันมีไอ้เทสลาอยู่นะ
มีใครว่างเถอะ
ไอ้นั่งสี่
น้ำมันหมด
คนออก
ไล่
เอาคนรถสี่มีรถสี่ออกไปก่อนได้ปะจะได้
เราอุ้มในเมืองกันเยอะเปล่าวะ
ผมผม
แต่ได้คำเดียวเว้ยเสี่ยวไอ้พลิกหน่อยได้ไหม
ไอ้มาเล่นตรงนี้ดิเยอะสี่ตัว
มันจมปะวะ
ตีไปเลยกูยิงกดให้มึงตีไป
ยิงตัวหน่อย
โอ้ยยังนี่อยู่แต่บนรถหน่อย
มันชุบมันชุบขอมีดปิดหน่อย
ย้ายด้วยครับย้ายด้วย
สวยพี่พิง
เห็นแล้วมันเป็นยังแล้วมันจมดินป่ะน้อง
สวยสวย
มีใครว่างป้ามาปลดมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ตายกระจอก
ไม่หนูลงมือนะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
โง่เหี้ยเป็นไรวะโง่โง่เหี้ย โง่เหี้ย โง่เหี้ย
ตั้งใจไหมคอม
โง่เหี้ยอ้าวแคสดีกว่าแคสดีกว่า
ตั้งใจคอม
ไม่ต่อ
กูแพ้ยังอ่ะแล้วกูแพ้ยังแล้วกู
โง่เหี้ย
แล้วกูแพ้ยังอ่ะกูแพ้ยังอ่ะกูแพ้ยังอ่ะ
โอ้
ชุบชุบเลยชุบเลยโอ้ลวนลวนลวน
โง่เหี้ย
โอ้โหแล้วกูแพ้ยังอ่ะ
โง่เหี้ย
กูแพ้ยัง
เฮ้ยวิ่งขนาดนี้
เพื่อนเลยเพื่อนเลย
ใครตายวะเนี่ยไอ้สัส
โดนโดนโดนแดกโดนแดกออกวอกันอ่ะ
เพื่อนอย่างเดียวชูเพื่อนอย่างเดียวชูเพื่อนอย่างเดียวชูเพื่อนอย่างเดียว เจ บีบีซีบีบีซีของคุณชูเพื่อนอย่างเดียวบีบีซีของคุณ
ตุ้ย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  ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
พี่พี่มาดีกลับมารับเลยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยต้องมาช่วยต้องมาช่วยต้องมาช่วย
ไอ้นี่ข้างหลังข้างหลัง
เพื่อนอยู่ในคุกสิบห้าคนเพื่อนอยู่ในคุกสิบห้าคนนะ
ให้เพื่อนรับให้เพื่อนรับ
ไอ้ฟังฟัง
เพื่อน
ตอนนี้มึง
ออกมาตรงผับทะเลทรายได้ไหม
ไม่มึงมึงฟังกูก่อนใจเย็นๆก่อนตอนนี้มันเยอะมากๆเรามีเวลาคุกเราเสียเปรียบไม่ต้องไปทะเลเบลทะเลทรายไปเลเบลอื่น รวมเลเบลทะเลทรายแน่นอน
พี่เอาเอาเพื่อนกลับมา
เยอะมากเว้ยมันเยอะมากเราเสียเปรียบแน่นอน
ผมรออยู่เลเบลทะเลทรายนะ
เอาไม่รอเลเบลทะเลทรายฟังดิ
ผมผมมาปลดมือพี่
มาแล้วพี่ไม่เดี๋ยวมันไปมันกำลังไปเนี่ย
มันกำลังไปมาตีน
ไปเลเวลล่างไปเลเวลล่าง
ไปเลเวลล่างไป
มึงออกมึงออกมันกำลังไปเป็นสี่สิบห้าสิบคนเลย
ไปเลเวลล่างไปเลเวลล่าง
พี่ผมกำลังขับ